สวัสดีครับทุกท่าน วันนี้ภาพเก่าในอดีตจะพาไปเมื่อปี สองพันสี่ร้อยเก้าสิบห้า นะครับ พาไปดูพระราชวังบางปะอินที่อยุธยานะครับ ถ่ายทำจากฟิล์ม สิบหก มม ไม่มีเสียงนะครับ บอกว่าไปเมืองเก่า สี่ กิโล ไปโคราช สองร้อยห้าสิบ กิโลนะครับ ถ่ายป้ายบอกทางเสร็จแล้วรถคันนี้ก็จะวิ่ง นี่เข้ากรุงเทพ หนึ่งร้อยห้าสิบสี่ กิโลนะครับ คันนี้ก็จะวิ่งไปทางบางปะอินนะครับ เพื่อไปที่พระราชวังบางปะอินนะครับ หนังแบบนี้เรียกว่าหนังบ้านนะครับ ก็คือหนังซึ่งถ่ายทำกันเองนะครับ ถ้าเป็นปัจจุบันก็เหมือนเราไปเที่ยวนะครับ แล้วก็เอาสับมือถือถ่ายเก็บไว้ดูเองนะครับ ก็เรียกทำนองเดียวกันนะครับ ว่าเป็นหนังบ้านนะครับ ซึ่งเป็นหนังซึ่งไม่ได้ออกฉายในโรงภาพยนตร์นะครับ แต่ว่าหนังบ้านเวลาเราถ่ายทำไว้หรือว่าภาพที่ท่านเห็นอยู่นี้ก็ เป็นหนังซึ่งถ่ายทำแล้วมีประโยชน์ต่อมานะครับ เพราะว่าเป็น บันทึกประวัติศาสตร์ ซึ่งทำให้เราเห็นภาพเก่าในอดีตตั้งแต่ปี สองพันสี่ร้อยเก้าสิบห้า นะครับ พระราชวังบางปะอินนะครับ แล้วก็ สถานที่สำคัญใกล้เคียงนะครับ คนถ่ายเขาก็ถ่ายนะครับเห็นไหมครับ ถ่ายผู้คนยังมีรถสำล้อนะครับ ใส่หมวกเดินนะครับ แต่งตัวนะครับ นี่คือ สองสี่เก้าห้า แล้วก็ไปบางปะอินอีก เจ็ด กิโลนะครับ เขาก็ถ่ายป้ายไว้นะครับ ดูเส้นทางไปบางปะอินเมื่อปี สองพันสี่ร้อยเก้าสิบห้า นะครับ ยังเป็นถนนดินนะครับ แล้วก็นี่คือ ตัวพระราชวังบางปะอินนะครับ เขาถ่ายค่อนข้างละเอียดนะครับ แล้วก็ ภาพในมุมที่ ค่อยๆแพนกล้องไปเรื่อยๆนะครับ ภาพจริงๆจะเป็นภาพสีทั้งหมดนะครับ เพียงแต่ว่ากล้องที่เขาใช้ถ่ายนี้เป็นฟิล์มขาวดำนะครับ ก็เลย ได้ภาพออกมาเป็นขาวดำนะครับ ก็ถ่ายหลายๆมุมนะครับ เก็บไว้นะครับ สมัยก่อนเวลาถ่ายอย่างนี้เสร็จแล้วต้องเอาฟิล์มไปล้างนะครับ ล้างเสร็จแล้วก็เอามาฉายดูกัน ก็จะเป็นที่สนุกสนานของคนที่ ร่วมไปด้วยนะครับ ก็ จะเล่าบอกกันนะครับ เรียกว่าสมัยแต่ก่อนก็ มันก็เหมือนเราฉายหนังดูอยู่ในบ้านนะครับ ถ้าเป็นสมัยนี้เรามันก็เหมือนกับเรา เอามาโหลดอะไร เอามาฉายใน Facebook ให้ดูนะครับ ก็คล้ายๆกันนะครับ สมัยก่อน ยังอยู่ที่พระราชวังบางปะอินนะครับ เห็นครับเขาเก็บเรียกว่าเก็บรายละเอียดไว้ นะครับ อาจจะมีโอกาสไป แต่ละที่นะครับ ก็จะถ่ายทำอยู่เพียงครั้งเดียวก็จะเก็บบรรยากาศให้ละเอียดนะครับ นี่ขนาดถ่ายเล่นๆนะครับ ยังเก็บละเอียดขนาดนี้เลยนะครับ แล้วก็ไปถ่าย ที่ ทุ่งนะครับ เห็นไหมครับ ที่ทุ่งก็จะมีวัวมีควายนะครับ เขาก็ไปถ่ายนะครับ background ด้านหลังจะเห็นเป็นเจดีย์นะครับ ถ้าไปแถวอยุธยาบางปะอินแล้ว background ด้านหลังในทุ่งกว้างๆมักจะเห็นเป็นเจดีย์อยู่เสมอนะครับ นี่เป็น ภาพเมื่อ สองพันสี่ร้อยเก้าสิบห้า นะครับ มีหมาด้วยตัวหนึ่งนะครับ เห็นไหมครับ เขาก็ไปถ่าย สมัยแต่ก่อนอยู่ในเมืองอาจจะไม่เคยเห็นควายมีเขาใหญ่ขนาดนี้นะครับ ควายก็หลบนะครับ นะครับ ก็ถ่ายควายด้วยนะครับ ม้วนนี้จะยาวประมาณห้านาทีนะครับเห็นไหมถ่าย เรียกอะไรถ่ายต้นไม้ถ่ายพืชผักด้วยนะครับคงเป็นที่แปลกหูแปลกตา และนี่ก็คือถนนเส้นทางที่จะไปสู่พระนครศรีอยุธยานะครับ ทำเขื่อนดินข้างๆด้วยนะครับไม่ให้น้ำขึ้นมาท่วมถนนนะครับเพราะ อยุธยานี่ดินดำน้ำชุ่มนะครับ น้ำจะท่วมมีหาปลานะครับสมัยก่อน ก่อนจะไปเขาก็หยุดถ่ายป้ายก่อนนะครับเห็นไหมครับป้ายบอกทางสมัยก่อนเป็นแบบนี้แหละครับ เดี๋ยวเขาก็จะไปถ่ายป้ายว่าจะไปที่ไหนกี่กิโลนะครับอยุธยาครับเห็นครับป้ายเขียนว่าอยุธยาแล้วบอกหลักกิโลนะครับ แล้วเวลาไปอยุธยานี่ขับขับไปนี่จะเห็นเจดีย์อยู่กลางทางตลอดเวลานะครับนี่ก็สะพานปรีดีนะครับที่อยุธยานะครับ เขาก็ จะถ่ายแผนไปที่ ทิวทัศน์แม่น้ำที่อยู่ด้านล่างนะครับก็โรงสีนะครับ นะครับ ถ่ายทิวทัศน์แม่น้ำด้วย ลองปัจจุบันไปยืนดูนะครับว่าจะเป็นอย่างนี้ไหมครับว่าสภาพบ้านเมืองนี่เป็น ศาลากลางหลังเก่าของ ศาลากลางหลังเก่าหรือว่าศาลเก่า ของอยุธยานะครับ ปัจจุบันก็ยังอยู่นะครับ แล้วก็มาที่ วัด ที่มีพระมงคลบพิตรนะครับแต่เป็นในช่วงที่ยังไม่มีการบูรณะนะครับนี่คือ สองพันสี่ร้อยเก้าสิบห้า นะครับเจดีย์ยังไม่บูรณะนะครับ ตัววัดก็ยังไม่บูรณะนะครับหลังคานี่ไม่มีนะครับเดี๋ยวท่านคอยดูนะครับจะเป็น ภาพสุดท้ายของฟิล์มวันนี้นะครับจะไปที่ ตัวโบสถ์นะครับซึ่งไม่มีหลังคานะครับแล้วก็ พระที่อยู่ด้านในก็คือพระมงคลบพิตรก็อยู่กลางแจ้งแบบนี้แหละครับนี่คือภาพที่ มีอยู่จริงเมื่อปี สองพันสี่ร้อยเก้าสิบห้า ครับจากฟิล์มภาพยนตร์ที่ไปบันทึกไว้นะครับเห็นไหมครับ คลิปชุดนี้ก็จะหมดเพียงเท่านี้แหละครับขอบคุณทุกท่านครับ